ระบบ Dropship ให้กับตัวแทนของเรา ซึ่งตัวแทนของเรานั้นไม่ต้องสต็อกสินค้าเลย นะครับ ซึ่งการทำธุรกิจปัญหาหนึ่งก็คือเรื่องของสต็อกสินค้าครับ แต่วันนี้คุณไม่ต้องกังวลเพราะเราสต็อกให้ DNetwork ของเรานั้นสต็อกให้นะครับ มีระบบขนส่งให้ นะครับ แล้วสะดวกสบายมาก นั่นหมายถึงว่าคุณมีสมาร์ทโฟนเครื่องเดียวโหลด DNWPlatform เข้าไปในเครื่องในโทรศัพท์ของคุณ หลังจากนั้นเมื่อคุณช็อปเมื่อคุณสั่งซื้อ ระบบก็จะบอกคุณเองเลยนะครับ ว่าจะส่งที่ไหนคุณสามารถที่บอกเลือกส่งให้กับใครก็ได้ ส่งให้ตัวคุณหรือส่งให้ลูกค้าได้เลย นี่คือเครื่องมืออันทรงพลังของเรานะครับ นั่นหมายถึงว่าคุณไม่ต้องสัมผัสสินค้าเลยนะครับ ไม่ต้องสัมผัสสินค้า ไม่ต้องสต็อกสินค้า นะฮะสะดวกสบายมากนะฮะนี่คือแพลตฟอร์มของเราที่เราสร้างขึ้นมา เพื่อให้ตอบโจทย์คนรุ่นใหม่คนปัจจุบันจริงๆนะ ผมเชื่อว่าวันนี้นะครับ ผู้คนเนี่ย กำลังคลั่งไคล้หรือต้องการกระหายอยากจะมีเครื่องมือที่ทำให้เขามีชีวิตที่เขาเรียกว่ามีชีวิตอย่างสะดวกสบายในยุคปัจจุบัน ฉะนั้น DNWPlatform เนี่ยมันเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังและสามารถตอบโจทย์ได้อย่างแท้จริง นี่คือความตั้งใจของ DNetwork นะครับ ซึ่งด้วยประสบการณ์ที่เราอยู่ในเส้นทางของอาชีพเครือข่ายมา แล้วรู้ว่า คนที่ทำธุรกิจเครือข่ายเนี่ยปัญหาหนึ่งที่เกิดขึ้นก็คือในเรื่องของการเดินทางเนี่ยแหละครับ คือยิ่งปัจจุบันนี้เราเดินทางกันไม่ได้เลยนะ ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าจะเดินทางเมื่อไหร่ แต่วันนี้ เครื่องมือนี้จะช่วยทำให้คุณนั้นไม่จำเป็นต้องเดินทาง คุณอยู่ที่บ้าน คุณทำอยู่ที่บ้าน คุณอยู่ที่ไหนก็ได้ บนโลกนี้คุณสามารถทำได้ หรือคุณอยู่ต่างประเทศคุณก็ทำได้ นะครับ นี่คือช่วยได้จริงๆสำหรับคนที่สนใจอยากจะเป็นเจ้าของธุรกิจหรือ SME ทั้งหลายที่บอกว่าวันนี้ฉันไปต่อไม่ได้ ฉันทำธุรกิจฉันขายของไม่ได้ วันนี้เราลองเปลี่ยน mindset หรือเปลี่ยนมุมมองตัวเอง หรือเปิดใจตัวเองดูเพื่อให้ มาศึกษาเรียนรู้ในแพลตฟอร์มของเรา